สวัสดีครับวันนี้เจอใช่ไหมครับมีนำเสนอแนวทางการเปลี่ยนกล่อง รับรีโมทนะครับ ชุดรีโมทไร้สายดิจิตอลนะครับ อาร์ ศูนย์ สาม ทับ บี หนึ่ง ดี นะครับ ใส่กับ แอร์เทรน นะครับ กล่องเก่ามีปัญหาสตาร์ทช้านะครับ หน่วงเวลานานเกินไปนะครับเดี๋ยวจะลอง ดัดแปลงออกมานี่ก็มีรีโมทให้นะครับ ชุดรับรีโมทแล้วก็กล่อง control นะครับ ขาล็อก ต่างๆ ล็อกตัวรับรีโมทนะครับ
ฟิว ฟิวมันบ่ได้
อ่าไม่มีฟิล ใหม่ครับ ต้องย้ำสายนะครับ อ๋ออันนี้ข้างล่างกันดีกว่า กล่อง อันเดิมนี่เละเทะหมดนะครับ
เอาตัวกล้องตัวนั้นออก
ผมรอย้ำไว้นะครับ ขาวหนึ่งต้นนะครับ เบเกอร์ปิดแล้วเนาะ
อืม
แดงเป็นลายนะครับ ตัวนี้เขาใช้น้ำเงินตัวนี้เหลืองๆนี่เป็น ไปเลี้ยงคอย magnetic อยู่นะครับ ใส่รับรีโมทลงไป จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นกล่องใหม่นะครับ สายกันนะครับ ยังไม่ม้วนเก็บหมดเลยนะ หยุดก่อนก็ได้ใช่ไหม
หายแล้ว
ย้ำหางปลานะครับ สามเส้นเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชิมยัง เริ่มต่อกันเอาละหยุดกันใช่ไหม ช้า
หายแล้ว
โอเคครับเมื่อต่อบนเสร็จนะครับก็ อันนี้ใช่ไหมจะต่อให้เทสดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวค่อยไล่สายอีกทีนะครับ เสียบตัวรับรีโมทนะครับ ประหยัดเวลาในการถ่ายทำนะครับ ช่างเมย์ใส่ฐานรีโมทนะ อันนี้สีแดงเป็นไฟนะครับไฟ ไฟก็เข้าลายนะครับ M อะไร ที เอ็ม เจ็ด นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ที เอ็ม เจ็ด Compressor นะครับ ที เอ็ม หก นะครับ ไปเลี้ยง magnetic นะครับ กล่องคอยร้อนนะครับ แล้วก็ neutral นะครับ ที เอ็ม แปด นะครับ neutral สีขาวนี่ โอเค แล้วก็ ที เอ็ม หนึ่ง low นะครับ low นี่ สีอะไรนะช่างโนสีแดงนะ
แดง
อืมแมวเอาแซงได้เนี่ย
อ่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงสุดครับ
ดึงลงเลย
โอ้นี่วะโอ้ดีนะ ใช่ครับเป็นทางเนาะ
แล้วก็ มีฐานไหม
อืม
ไม่มีฐานก็เอานู่นรีโมทเก่าเดินเข้า แล้วก็ ที เอ็ม สอง นะครับสีน้ำเงินนะครับพัดลมนะครับ เติมพัดลมแล้วก็ ที เอ็ม สาม เป็น มอเตอร์ high นะครับ low high medium นะครับ สีดำนะครับ อันนี้แล้วก็สีขาว ก็ต่อ neutral ไปนะครับ ต่อ test ก่อนครับ ประมาณนี้ครับเก็บงานอีกทีนะครับ ต่อให้ท่านดูนะครับ คร่าวๆเผื่อใครจะเปลี่ยนกล่องรีโมทนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เก็บงานอีกทีเพื่อความรวดเร็ว ติดยัง
เออติดละเดี๋ยวสิบสอง
โอเค
เปิดเลย
กดทริกเกอร์นะครับ
เออ
โอเค
มันเป็นยังบ่ตอนนี้เอาคนละอย่างกันเนาะ
ได้ครับ อ๋อติดไหมเนี่ย อ๋อไฟติดยัง
ยัง
อ๋อไฟไม่ติดอ่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยว สายไฟหลุดนะ
เอาคนเอาลงบ่
เบรกเกอร์เปิดยัง
เปิดแล้วเอาคนเอาลงบ่ ฮะ
เอาลงก่อนครับเอาลงก่อน ไฟไม่ติดนะ
คันเอาลงได้
นะ
เอา
ไหนเปิดเปิดไฟใหม่ดิ
เอาแล้ว เอา
ทำไมไฟไม่ติดอ่ะ ไฟไม่ติดนะ กี่ยังติดเลยใช่ไหมปิดกันให้หนูปิดกัน ปิดกล้อง
เอาปิดแล้ว
หายละ
โอเคครับเมื่อกี้เราก็เจอสายไฟขาดในนะครับ เปิดไม่ติดครีมยับมาใช่ไหม ตัดสายสีแดงทิ้งเลยนะครับ สายสีดำเลย ตัดปัญหานะครับ กลัวจะมีปัญหาระยะยาวนะครับ หลุดให้ เอาไว้จบทีเดียวเลยนะครับ ใส่แข็งไม่ใส่อ่อนย้ำไม่ค่อยอยู่นะ โอเค ใส่แข็งจะย้ำยากหน่อยนะครับ ร้อนนี่นะ รีบๆก็ไม่ค่อยติดนะ หาหน้างานนะครับ เรื่องปอดครับ เสียบ ลายนะครับ อ่ะช่างเมย์ เปิดเบรกเกอร์มาครับ
เอาเด้อ เอาเด้อ
อ่ะเปิดแล้วครับ
เอาปึ๊บ
อืม
เออมีไฟ
อ่ะ โอเคพัดลมทำงานนะครับ จอก็โชว์นะครับเราลองปิดนะครับ โอเคเปิดนะครับ เปิดปุ่มโอเค ได้ครับเปิดรีโมท เมื่อกี้ครับนะครับ
รถไฟ
หายนะครับเปิดเป็นเบอร์สามไว้นะครับ ประมาณนี้
จะได้
ตรวจอุณหภูมิดูนะครับ ใส่ถ่านก็เลื่อนนี่นะครับ ลงมาสุดนะครับ ลมแรงไหมใช่ไหม ค้างที่ยี่สิบห้าองศานะครับ อุณหภูมิในห้องสามสิบแปดนะครับ นี่ช่างแมวลองเทสด้วย ก็ประกอบไปนู่นนะครับกี่นาทีแล้ว แปด โอเคครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการติดตั้ง ของรีโมทนะครับใช้กับ แอร์ เทรน นะครับ แปลงใส่นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการต่อและติดตั้งลูกค้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ